อั้ม-เอฟ กวาดรางวัลใหญ่ปาร์ตี้บ้านมาดามเป้งแต่เธอคนนี้ไม่ได้อะไรเลย จัดปาร์ตี้ปีใหม่รวมตัวซุปตาระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงไว้ที่บ้านของคุณแป้งนวลพรรณล่ำซำและในปีนี้ก็พิเศษสุดๆเพราะของรางวัลที่นำมาจับฉลากนั้นราคาตาแตกสร้างความฮือฮา สำหรับปีนี้แน่นอนว่ามีนางเอกระดับแถวหน้าเข้าร่วมอีกเช่นเคยเป็นเก้งที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี อาทิแอนทองประสมนุ่นวรนุชแอปทักษอรศรีริต้าเจนเซ่นเชอรี่เข็มอัปสร อั้มพัชราภาและนัทมีเรียนอกจากนี้ยังมีสองพระเอกดังต่อณนกุลเข้าร่วมด้วย ในงานปาร์ตี้ครั้งนี้เอฟเป็นผู้โชคดีได้ทองคำแท่งสามสิบบาทมูลค่าหนึ่งล้านและอั้ม ได้กระเป๋าแบรนด์เนมมูลค่า แปดแสน บาทส่วนเอนทองประสมเป็นบุคคลที่น่าสงสารที่สุดเพราะเธอไม่ได้อะไรเลย